ได้เวลามา ดูเบ็ดแล้วครับ ดูที่ว่า จะได้ปลาหรือเปล่ามีปลากินหรือเปล่า แน่ๆ แห้วแล้วครับ2 คัน แสดงว่า อาจจะไม่มีปลานะครับตรงนี้ ลองดูไปครับ ดู กินหรือเปล่า ปลาอะไรตอดไปแล้วครับ ดูกันต่อ คันนี้กินนะครับ เดี๋ยวหายไปแล้ว เสียงปลาดิ้นครับ ติดเปล่า เดี๋ยว ปลาช่อนนะครับปลาช่อนปลาช่อน ไม่แห้วครับไม่แห้ว หนึ่งตัวครับไม่แห้วครับ เดี๋ยวค่อยมาปลดทีหลังครับ ลุ้นกันต่อครับ พอได้ครับคันนี้ก็ติดครับ พอได้ครับพอได้ มีตัวอยู่ครับ ตัวสวยๆเลยครับ สองตัวแล้วสองตัวแล้ว เดี๋ยวมาปลดครับ โอ้โห ดู ที่กินไม่ได้ติดมาจังเลย โอเคน้อย สงสัยจะกินปลาที่ติดเบ็ดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ดูคันอื่นก่อน คันสุดท้ายแล้วนะครับ จบ คลิปแล้ว สรุปว่าได้2ตัวนะครับ รอบนี้